จิ้นอีกคู่เมื่อเบสคำสิงห์ทักหาบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
สนับสนุนโดย แป้งพับออนอนง Perfect Powder แป้งนางงามผสมรองพื้น ตบ จบ สวยในครั้งเดียว ต้องแป้งพับออนอนง Perfect Powder mayahotnewsupdate
ล่าสุดนะคะทำเอาแฟนคลับเนี่ยดีใจกันมากๆ เมื่อบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยได้มีการออกมาโพสต์ภาพผ่านทาง IG ส่วนตัวพร้อมระบุข้อความนะคะว่าเอ้าดาราทักมาก็ดีใจอยู่เด้และสาวคนนั้นก็คือเบสรักวนีหรือเบสคำสิงห์ของเรานั่นเองค่ะซึ่งขณะนี้นะคะเธอได้ทำรายการรถลับคู่ที่จะพาแขกรับเชิญนั่งรถนะคะแล้วถามคำถามต่างๆไม่ว่าจะเป็นความรักหรืออีกหลายๆเรื่องนะคะที่แฟนคลับอยากรู้ทำเอาแฟนคลับเนี่ยแอบลุ้นกันใหญ่เลยนะคะว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะไปออกรายการน้องเบสหรือไม่นะคะแต่เมื่อข้อความดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปแฟนคลับเนี่ยก็จับจิ้นไม่น้อยเนื่องจากทั้งคู่นะคะยังมีสถานะยังโสดเหมือนกันงานนี้จะมีโอกาสเปิดตัวในวันข้างหน้าหรือไม่ก็ต้องตามลุ้นต่อไปค่ะ